สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เพชร หัวเด่น เก้าสิบเก้า มาอยู่กับเจ้าโทรศัพท์เครื่องเก่าเก่าแก่ครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหานะครับ รุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นะครับ ก็ ทุกรุ่นจะมีตุ่มครับก็มีตุ่ม ก็คือผมจะบอกวิธีการปลุกนะครับ ปลุก โทรศัพท์ของเราให้ตื่นนะครับ ก็คือการที่ว่าปลุกให้ตื่นหมายถึงว่าหนึ่งพอเราเสียบชาร์จนะครับ มันก็แค่สั่นหน้าจอก็ไม่ขึ้น สองเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ กดเปิดเท่าไรเท่าไรก็ไม่ติดนะครับ ไม่ขึ้นมาครับ ทั้งที่อยู่ดีๆก็ดับไปนะครับ โดยที่หนึ่งต้องไม่ตกน้ำนะครับ สองไม่ใช่จอแตกจนข้างในใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าจู่ๆแล้วมันดับไป เปิดไม่ติด ทำไงก็เปิดไม่ติดนะครับ อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ มันมีวิธีรีสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับ ก็คือในแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้สังเกตนะครับ ตุ่มหลักคือตุ่มตุ่มเปิดเครื่องของทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ หนึ่งตุ่มเนี้ยคือยึดเลยตุ่มที่หนึ่งครับ ตุ่มที่สองคือ ตุ่มผ่อนเสียงนะครับ ถ้ามีอยู่แค่นี้ให้ลองกดแค่นี้ดูนะครับ ถ้ากดแค่นี้แล้วไม่ขึ้นนะครับ ให้กดทีเดียว ให้กดตุ่ม เร่งเสียงกับ ตุ่มปิดเครื่องนะครับ ดูประมาณสี่วิ ไม่เกินไม่เกินสิบวิครับ เครื่องจะขึ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้นปุ๊บให้ลองกด สองตุ่มพร้อมกันนะครับ ระหว่างเร่งเสียงกับลดเสียงพร้อมกันกับพร้อมตุ่มปิดเสียงเหมือนเดิมครับ ดูว่าขึ้นไหมครับ มันจะใช้หลักการประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามีตุ่ม home ตัวนี้นะครับ ตุ่ม home นะครับ ก็ให้กดตุ่มปิดเครื่อง ตุ่ม home แล้วก็ตุ่มลดเสียงนะครับ ใช้ประมาณนี้ ถ้าใช้ตุ่มลดเสียงไม่ได้ก็ต้องใช้ตุ่มนี้ ซึ่งจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องเนี้ย มันมันเปิดไม่ติดนะครับ ก็คือมันมีวิธีการเปิดนะครับว่าปลุกขึ้นมา อันนี้คือผมปลุกมาแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะมาทดลองให้ดูว่าเวลาปลุกมันปลุกแบบไหนนะครับ กดสองตุ่มนี้นะครับ นี่ไหมครับ จะขึ้นจอสีฟ้านะครับ สีฟ้าเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ก็ให้กดตุ่ม เนี่ย ครับ อันนี้ตุ่มผมเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีครับ ก็ปล่อยไป แค่นี้ก็คือติดแล้วนะครับ ถ้าคือตุ่มพวกนี้ ถ้าเราทิ้งไว้อ่า สักระยะหนึ่งมันก็ดับนะครับ แต่ถ้าเป็นตุ่มที่อ่ามันดีๆ กดปุ๊บตุ่มลดเสียงเครื่องก็จะดับนะครับ แต่ณตอนนี้ก็คือระบบทำงานแล้วนะครับ ทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเรากดเนี่ย มันก็จะไม่ไม่ดับแหละใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ของผมอะตุ่มกดตรงนี้มัน เหมือนว่าพอกดแล้วปุ๊บมันจะไปช็อตตัวนี้ด้วยมันก็เลยทำให้ตัวแฟกโปรแกรมนี้ไม่ดับ แต่เครื่องกลับกะจับใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ สำหรับรุ่นที่ถอดแบตได้ก็ถอด ถ้าไม่ถอดก็ทิ้งไว้ประมาณสามสิบวินะครับ มันก็จะติดขึ้นมา เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องปกติกัน เจ็ดสอง ก็จะขึ้นมา จะใช้ได้กับทุกเครื่องนะครับ แป๊บก็จะติดใช้งานได้ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะลองมาแฟกโปรแกรมนะแฟกโปรแกรมไม่รู้ว่าจะ แฟก ได้ไหมครับ จะทดลองแฟกดูนะครับ เพราะว่า ตัวนี้มันติดอัปเกรดอยู่นะครับ ติดอัปเกรดเห็นไหมครับ มันเป็นเวอร์ชันอ่า ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ผมจะลองอัพให้มันเป็นเวอร์ชันหก หรือเวอร์ชันเจ็ดนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู มันน่าจะไปได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองแฟกโปรแกรมดูครับ ว่าจะ ลงไปได้ไหมครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเพจเด่นเก้าสิบเก้านะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเครื่องมันไม่ขึ้นนะครับ กดปลุกของผมนะครับ แล้วก็กดตุ่มลดเสียงทีเดียวก็จะดับ แต่ถ้ารุ่นที่ว่ากดไม่ดับอย่างผมเนี่ยก็แกะแบตส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นเก่าครับที่ที่กดตุ่มดับเนี่ยแล้วไม่ไม่ดับนะครับ หรือไม่งั้นก็เสียบสายชาร์จเลยครับเสียบสายชาร์จทิ้งไว้สักพักนะครับเดี๋ยวเครื่องก็จะดับแล้วก็จะรีขึ้นมาติดขึ้นมาเองนะครับ ไม่ต้องไปตกใจมัน แค่เครื่องคนที่ ไม่ติดขึ้นมาขึ้นจอสีฟ้าครับ ก็ดีใจขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วว่าเครื่องเราไม่ไม่เจ๊งครับ ข้อมูลก็ยังอยู่ครบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ